ไปเดี๋ยวรีบนะครับ เดี๋ยวเราไปจอดแช่ตรงจุดแรกให้ได้กัน ครับ
It's okay, don't let your voice screaming in my face. I know you got a
ครับแล้วก็จอดแช่ครับ เติมยาไปช่วย เดี๋ยวข้ามไป ครับ ไอ้ตรงนี้ไม่มีนี่หว่าลืมไป ทางซ้ายเดี๋ยวซ้ายไป โอเค ปล่อยไหลไปสุดยอด ค่อยๆคำนวณไปนะครับ
เอบี สิบสอง
ครับเราขับรถมาทางเท้าไปครับ
ฮัลโหลคุณฟิลอยู่ไหน
ไปซื้อข้าว นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ได้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมมึงเร็วๆดิพวกมึงอะไอ้เหี้ยเออเอ้ยอย่าอย่าอย่าโอเคเข้าไปนี่ครับเราก็ ตรงนี้ระวังไว้นี่ครับไหลได้ไหลเลยครับ ไหลได้ไหลไปครับ มันให้เวลา เยอะอยู่นะแต่ เรากว่าจะถึงจุดอะค่อนข้างนานนะ
พูดกับใครอ่ะ
ผมทำคลิปอยู่ก็พูดไปดิอธิบายให้ฟัง
เออเออเออ ฟังแต่
ตรงไปครับเรื่อยๆครับ เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย ทำไมคุณเขียนฟุตบาทอ่ะ
โอ้คุณขึ้นดูใน quest เนี่ย ทำไม
เออ
มันทำไมมันต้องให้ขี่อ่ะ
กระโดดก็ไม่ได้ดิฟก็ไม่ได้แล้วหลอดไม่เหรอ
เออปล่อย นี่ขับไปเดียวตอนเนี้ย เชื่อไหมเนี่ย
อ๋อแล้วมันมีเมารถเท่าไหร่อ่ะ
มารถเอ่อหมื่นสองครับแต่มันมีวิธีแก้อยู่ก็คือขับ
โอ้
ย้อนสอนย้อนย้อนสอนมันอาจจะไม่ไม่ไม่ลบสองเต็มแต่มันก็ช่วย
อ๋อ
โอ้แต่ชนไม่ได้เลยห้ามชนห้าม
ต้องขับแบบ ต้องขับแบบไปเรื่อยๆนะ
หืม
ต้องขับแบบไปเรื่อยๆนะ
ก็ขับไปเรื่อยๆเราก็เดี๋ยวเรานี่ผมลองคำนวณดูอยู่
เฮ้ยถ้าแบบนั้นมันจะง่ายเกินไปแล้วเปล่า
มันไม่ง่ายเวลาไม่พอคุณ โอ้ถ้ามันให้เวลายี่สิบนาทีมันก็ผ่านโอ้
เออ อะไร
ดูดิ เนี่ยมันง่ายตรงไหนนะไอ้เลาะนี่ต้นไม้ได้ เป็นที่อะไรเนี่ย
Me, you see, you'll be digging up six feet.
เหี้ยมึงต้องหาคันเล็กๆอ่ะเอาเฮียสกูตเตอร์เอาอะไรสัตว์ว่าเนี่ย เอ็กทีต้องเข้าแล้วว่า เอาเดี๋ยวกูก็รอเรื่อยๆเอาเดี๋ยว เอ้ยโหชนเอาใหม่วะไม่เข้าใจ นี่ครับแล้วก็ล้อไปเรื่อยๆครับ ล้อไปเรื่อยๆ ก็ล้อเดี๋ยวกูล้อเรื่อยๆอยู่อะ ไม่ไปไหนทั้งสิ้น
That insecure, acting up, immature, had enough. I'm so bored. I'm so bored.
มันมีทางเรื่อยๆอยู่นะเราหาทาง ไอ้เหี้ยต้นไม้ เอาเดี๋ยว โอเคไปครับลุยครับ ครับอย่า ไปลุยต้องรีบครับต้องรีบเพื่อเก็บลงเก็บเหรียญครับอย่ากระโดดอย่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าหลอดแม่งค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนิดนึง นะครับ โอ้โหชูและชูชน ตรงนี้มีฟุตบาทอยู่ครับไม่ไปซอยแคบๆเนี่ยมันมีฟุตบาทอยู่ตรงนี้ ไปหลอด หลอดไป หลอดไป
เว้ยอยากปั่น
ไอ้ที่อะไรล้อล้อทางเท้าไอ้สัส เดี๋ยวไปหนึ่งคันปุ๊บ แล้วก็หลบ ตรงนี้ตรงไปก่อนครับมันจะมีที่ อยู่ครับโอ้อย่าชนดิเฮียมันลงไวเว้ย บอกตัวเองแหละ ไม่บอกใคร เป็นทางเท้าครับ ผมนี่ เฮียมือต้องนิ่งๆนะครับ นะครับ ชนครับเมื่อกี้ อย่าชนนะพยายามอย่าชนครับ ขับทางเท้าเก่งก็ผมว่าผ่านแล้วนะ quest นี้ครับ แล้วก็ boost ไปก่อนปุ๊บมาหาทางเท้าใหม่ ตรงนี้ทางเท้าน่าจะไปได้ครับมีต้นไม้ก็จริงแต่ เราล้อไปอ่า นี่ครับ เออเออเออนั่นแหละครับ ยืนรอไปก่อน เดี๋ยวมันจะมายากตรง ที่ผมเห็นในแมปนะมันจะมายากตรง สะพานแดงครับผมที่ มันน่าจะไม่มีทางเท้าให้วิ่งครับผม เราก็ต้องวิ่งทาง ธรรมดาไปนะครับโอเคตรงนี้ตันละ ตรงไปก่อนครับ เดี๋ยวมันจะมีที่อีกตรงหนึ่งครับเอ่อตรงซองอีครับที่มัน นี่ครับตรงนี้ ตรงซองอีครับ นี่ก็จอดนะครับ แล้วก็จอดนะครับ เราแวะตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปจอดบนหลอดให้เต็มแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วก็รอหลอดให้เต็ม นะครับก็เดี๋ยวกดน้ำยาช่วย อาจจะ ช่วยไหมก็ก็ช่วยนะมันเร็วอยู่นะน้ำยา ผมกดแค่อันเดียวนะครับเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกันครับ มันมี อ่าใช่มีอยู่ อ่าแคบเรา <laughs> กูหลบ โอ้โหจะต้องซิกว่ะ ไม่งั้นชน
เอ้ยผ่านแล้วมันบอกทริคด้วยนะ
พิกิซิกพิกิซิกแซก
<laughs>
โอเคหลอดเรื่องแล้วครับ ระยะตรงแล้วกันทุบ หลบหนึ่งทีครับหลอดแย่เลยนะหลอดไปกินหลบ เดี๋ยวไปตรงนู้นเลยครับเดี๋ยวเราจะไป ฟื้นหลอดข้างหน้านะครับไอจุดข้างบนนะครับเพื่อจะเราลงลงมาข้างล่างนะครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้พยายาม โอ้โหเฮียครับเหมือนเดิม ไปครับ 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 เราขออนุญาตไปก่อนนะครับ โอเค ปั๊บไปครับไม่เป็นไรครับหลอดเดี๋ยวไปกู้เอาหน้าครับกดน้ำยาช่วยเอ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 า ไอเฉียวพวกเนี้ยไม่ไม่ช่วยนะบอกก่อนไม่ช่วยครับ เหมือนแบบช่วยตายเร็วๆ โอเคตรงนี้ครับ กดน้ำยาช่วยครับ ห้าทีน่าจะทันนะครับ เดี๋ยวขอกู้หลอดแป๊บนึงนะครับ เราทันช้ามากเลย ลองน้ำยานี้ดูผสมกันได้ป่าวะ น้ำยาหมดแล้ว อ๋อมันใช้ชนิดเดียวกันไม่ได้นั่นก็ยาเดียวครับ ลุยเลย สักประมาณสี่นาทีสามสิบเดี๋ยวเราไปตรงนั้นครับแล้วก็กู้หลอด ใหม่ครับผม อ่าเดี๋ยวดูทางครับมันก็อันนี้ อย่าทำก็วิ่งคนวิ่งหลายคนไม่อย่าไปวิ่งคนเดียวเลยเพราะว่าเหนื่อยครับอันนี้ผมมาลองเทสดูว่าวิ่งคนเดียวได้ป่ะใช้เวลาสิบสองนาทีนี่ หลอดครับเดี๋ยวสิบวิเราไปครับ ก็ปึ๊บปั๊บโอ๊บโอ้ก่อนสามสิบวิกูปั๊บก่อนแล้ว <laughs> ปั๊บหมด เดี๋ยวเป็นสี่นาทีกันครับแต่ทันอยู่ครับแล้วก็ไปตรงนั้นประมาณทีนึงก็เหลือสามทีแล้วก็ข้ามฝั่งมา โอเคน่าจะทันอยู่ครับต้องคำนวณเวลาไว้ ชุบแล้วก็บัฟไป โอเคเดี๋ยวสี่นาทีเราลุยนะครับเราลุยจะลุยครับ
Your voice screaming in my face. I know you got a bark when you don't got bite. Mm, tell me what's that
โอเคเราไม่ต้องบัฟ
Being that
ต้องบัฟเหมือนเดิมนะครับแล้วกูไม่กดเคลียร์ไม้แต่แรกวะ โอเคไปครับ
I'm so bored. I'm so
ครับ ลุยครับ ลุยครับ นี่ครับแล้วก็พักนะครับ ไอ้ตรงนี้เราต้องพักให้เยอะนะเพราะว่า มันเป็นสะพานแดงแล้วนะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจว่า ไม่อยู่ฝั่งไหนแค่นั้นแหละแต่ดูจากแมปแล้วนั่นน่ะอยู่ทางซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับถ้าอยู่ฝั่งกลับเอออย่าดูอ่าตรงนี้ไปเลยนะ โอเคเรากดน้ำยาเพิ่มกัน ก็ประมาณสัก สองนาทีสิบห้านะครับเดี๋ยวจะลุยให้มันผ่านตรงนี้ไปนะเดี๋ยวเราไปยื้อข้างหน้าเอาได้ครับ อาจจะได้สักแสนถึงเจ็ดแสนโดยประมาณนะ ที่กูมาทำคลิปเหี้ยอะไรวะนะ โคตรเสียเวลาเลย นะครับ เอาสักยี่สิบแล้วกันนะยี่สิบวิไปเดี๋ยวยี่สิบวิลุยเลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปก็จะแบบไม่กอนะเอ้ยคุณก็กอเองแล้วกันนะ มันจะเป็นวิเป็นวิอะไรอย่างเงี้ย ผมแค่มามาพิสูจน์ให้ดูว่ามันมันผ่านแล้วก็เส้นทางเป็นยังไงนะ โอเคเดี๋ยวสามสองหนึ่งเจ็ดแสนลุยครับ พยายามขับเดียวให้ได้อะแบบว่ามึงขับมือเดียว นี่แล้วก็เก็บจุดปุ๊บแล้วก็ อ่าตรงนี้พักได้อยู่พักไม่ได้นี่หว่าไปเลย ตรงนี้เราต้องลุยแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีฟุตบาทไม่มีอะไรแล้วนะก็คือมึงต้องขับมือปล่อยมือแล้วตอนนี้ วิธีทริคง่ายๆก็เนี่ยขับย้อนสอนไปก่อนครับ มันอาจจะช่วยไม่เยอะครับแต่ก็ช่วยครับ
I'm so bored.
เนี่ยขับย้อนสอนไปครับ เห็นปะอย่าชนนะครับ
Karma's got a thing for me.
เนี่ยเราลงมาแล้วปั๊บ
Please keep the receipts. Karma, she's my
แล้วก็ผ่อนครับ
Closer, here's how it ends. Karma's
เดี๋ยวดูจากเวลากันนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเลาะไปครับ
down. My smile will kill when I cut you.
เลาะได้อยู่ครับหลอดมันนี่อยู่ทางข้างดีอยู่ครับ โป๊ะโป๊ะไปนะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าก็ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้มันมันเลาะได้ ทันอยู่แล้วครับเพราะว่าวิ่งตรงนี้เจ็ดวิ่งตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะกลับที่เดิม
To hurt your voice screaming in my face. I know you got
ครับเดี๋ยวเราก็เราก็กู้หลอดไปครับตรงนี้
Tell me what's that like? What's that like? Being that
quest ไม่ยากครับแต่เสียเวลา
immature.
วิ่งคนเดียวนะทำได้ครับทำ
I'm so bored.
เดี๋ยวหายครับโอเคเนี่ยเห็นปะ ก็จะเหลือประมาณหนึ่งนาทีเราก็ไปเก็บจุดปุ๊บ เนี่ยเราเก็บจุดใช่ไหมแล้วก็ วนกลับมาปั๊บเนี่ยเราก็เลาะที่เดิมครับนี่ ทันครับทันชิวๆครับ ง่ายๆนะแต่เสียเวลาครับเนี่ยเราก็เลาะไปเลยครับ ยังไงก็พออยู่แล้วนะเวลาเพราะว่ามันวิ่งเห็นไหมเดี๋ยวจุดสุดท้ายละ โอเคไปแล้วพยายามอย่าซิกแซกอะไรนะครับ โอเคเนี่ยกูชิแล้วกูก็ไปแล้วกันนะครับ ครับเนี่ยจบเลย ผมก็ดี นะครับโอ้โห อะไรนะ คอด <laughs> พวกคอนเทนต์ในสัตว์ พวกคอนเทนต์ <laughs> เหลือกูบอกว่าเหลือ <laughs> ก็ได้อะไรไม่รู้เฮียแคปซูลอะไรวะเนี่ยเบล อีกโอ้โหเฮียของยังกากเลย เคสประมาณนี้กูแพ้ เควสกากไอ้เฮีย